โอเคครับผมแล้วนี่ก็คือ ที่ที่เราใช้สอบนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกล้องที่เดี๋ยวมันจะต้องถ่ายเราเหมือนกล้องวงจรปิดนะฮะแล้วก็นี่ก็คือคอมที่เราจะใช้กันนะครับผมก็มีบัตรสอบพาสปอร์ตนะครับฟังต้องมีสายนะครับ ส่วนห้ามใช้บลูทูธ โอเคฮะ แล้วตอนนี้เราก็กำลังจะลองทำข้อสอบที่เป็นในอินเทอร์เน็ตในออนไลน์นะครับ ที่ทำที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันทีละ part เลยว่า เฮ้ย แต่ละ part เนี่ย part อ่าน part ฟัง part เขียนอะมันแตกต่างกันยังไง ไป สำหรับ part ฟังนะครับมันคือเรากดเริ่มปุ๊บมันก็จะขึ้นเสียงมาเลย แล้วก็ให้เราเลือกตรงนี้เอาแล้วเราก็สามารถไปดูข้ออื่นก่อนได้ หรือเราจะ mark เอาไว้ก็ได้เหมือนกัน ซึ่งข้อไหนเราทำแล้วเนี้ยเขาก็จะตรวจขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับ นี่คือ part แรกของการฟังก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ทีนี้ part อ่านนะครับเราก็จะนี่ทั้งหมด 3 ส่วนเนาะส่วนเลือกคำศัพท์นะครับส่วนอ่านข้อความสั้นแล้วก็ส่วนอ่านข้อความยาวเนาะนะครับ ทีนี้เราก็สามารถจะเลือกทำได้เลยเนาะตรงนี้ก็จะมีให้กดนะครับนี่ข้อความมันจะต้องเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ทั้งหมดในแผ่นเดียวกันนะครับ ครับผมเข้าสู่ part สุดท้ายก็คือ part ของการเขียนนั่นเองเนาะซึ่ง part เขียนนะครับจะแบ่งออกเป็น2 part ก็คือ part เรียงคำแบบนี้ part เรียงคำนี้ก็คือจะจับเรียงอย่างเดียวครับกับ part ที่เป็น part เขียนเรียงความนะครับส่วน part เขียนเรียงความเนี่ยก็แบ่งอีกเป็น 2 อันก็คือเขียนเรียงความที่ดึงตัวเนี้ยมาเขียนกับเขียนเรื่องจากรูปนะครับ ซึ่งเวลาพิมพ์เนี่ยมาดูกันว่าพิมพ์แล้วเป็นยังไง เวลาพิมพ์นะครับ เราสมมติผมพิมพ์วอตึง ตึงมันก็จะมีมาให้ข้างล่างให้เลือกอย่างนี้นะครับ เราก็จะกดได้เลยโอเคนะครับ ไปแล้วฮะ เจอกับ Wyngwyn ใหม่ได้ กับ The Series บ๊ายบาย โอ้